และตอนนี้เราอยู่กันที่ซาฟารีเวิลด์ที่เนี่ยทุกคนคือเด็กเยอะมาก
ซาฟารีเวิ ร์
และที่บอลเดินผ่านเมื่อกี้เด็กวัยรุ่นน่ารักน่ารักคือแบบโอ้โหโคตรเยอะเลยอ่ะเฮ้ย แป๊บนึงน่ารักมากอ่ะ เฮ้ย น่ารักไปไหน
ตอนแรกอะในความคิดของเราคือเสือต้องดุร้ายต้องมาแบบหาแบบเนี้ยนึกออกไหมแต่นี่ไม่ดุร้ายไม่อะไรเลย แต่นี่ไม่ดุร้ายไม่อะไรเลยมองอะไรนักหนา สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับอยู่กับเราในช่อง
BNT BozzNuster
Boss Nutter นะครับและตอนนี้เราอยู่กันที่ซาฟารีเวิลด์
ซาฟารีเวิร์วันนี้เนี่ยเป็นวันแบบพิเศษของเรา
พิเศษยังไงอีกอะพิเศษทุกวันเลย
พิเศษไงวะก็แค่ต้นเดือนเนี่ย
ฮะ
<laughs> เรามาในที่ที่เราไม่เคยมาไงเธอ
ใช่แล้ว
ตั้งแต่เราคบกันมาเรายังไม่เคยมาที่นี่เลย
ซึ่งเราไม่เคยมาดูสัตว์ด้วยกันเลยนะ
ไม่เคยเลยสักครั้งเดียวเนาะเออตั้งแต่เราคบมาไม่เคยมาเที่ยวสวนสัตว์ไม่เคยไปดูสัตว์หรือมาสวนสัตว์อะไรเรื่องกันเลย
ใช่ จริงจริงๆมันมีเขาดินนะทุกคนมันเป็นตำนานไปแล้วตอนนี้มันปิดไปแล้ว
<laughs> อ่าใช่
เออเคยไปไหม
เคยไหมก็น่าจะเคยอยู่นะ
จริงเหรอตอนเด็กน่าจะเคยแหละ
หลายๆคนเนี่ยถ้านึกถึงว่าแบบสวนสัตว์ซาฟารีหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องแบบนึกถึงแบบตอนเราเป็นเด็กใช่ไหมตอนเราเป็นเด็กๆเนี่ยต้องแบบชอบขอพ่อแม่ขอไปเที่ยวสวนสัตว์หน่อยขอไปดูนกดูแมวดูโลมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้นี่แหละเขาก็เลยจะมาทำตัวเป็นเด็กๆเงี้ยๆๆอยากได้อะไรก็ต้องได้
อ่าใช่ ไม่เกี่ยวเลยแค่พามาเที่ยวซาฟารี
อ้าว
อ๋อต้องทำตัวเป็นเด็กเลยเหรอ
บ้าก็ที่สำคัญเลยเธอชอบเด็กนี่
เอาก็มันปกติอยู่แล้ว ก็เลยจะทำตัวเป็นเด็กตลอดนะ
เธอชอบเด็กเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จากเขาอายุเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบกว่าแล้วก็จะลดเหลือประมาณสิบสอง
สิบสองเด็กไปเดี๋ยวติดคุก ถึงแล้วครับ
ตอนแรกเคยคือน้องม้าของเรา
ไม่ใช่น้องมาครับน้องมาไม่เป็นไรตรงนี้ครับทุกคน
น้องเค
ศาลาชมจระเข้
น้องเค อุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ย ตกใจไม่ใช่แล้วยิ่งอยู่กับจระเข้ยิ่งกลัวด้วยนะ
เอาเข้าไป
เอาไปดูจัง เฮ้ยเธอเฮ้ยเธออย่าเล่นมากไม่ชอบนะ บรรยากาศที่ตรงนี้น่ากลัวมากมากกว่าปกติไงก็ไม่รู้
ไม่เหมือนป่าดงดิบเลยอะเหมือนป่าอเมซอนเลยอะเดี๋ยวเข้าไปอยู่ใกล้ๆหน่อย
เธอไม่เล่นนะไม่เอาผักนะไม่เอาผักไปน่ากลัวนะ
ไม่มีไหนดูหน่อย
ไม่แต่ไม่มีตัวไหนแบบทำอะไรเลยมีแต่นอนอย่างเดียว
ทำไมนอนเก่งกันมากเลยอะฮะ
จริง
เป็นเนี้ย
ว่าทำไมดูพุงเลยพุง
ไหน
ไม่เห็นพุงเหรอดูดิ
น่า
พุงแบะทุกตัวเลย
น่ารักอยู่นะเอาไปเลี้ยงที่บ้านไหมเอาไปเลี้ยงที่บ้านไหม
ไม่ทุกคนรู้ไหมตอนเด็กๆก็เคยไปฟาร์มจระเข้แล้วก็อาเนี่ยพาเข้าไปกินร้านอาหารแล้วอยู่ๆก็ก็คือกินเนื้อจระเข้เธอโดยโดยที่เราไม่รู้มาก่อน
เอา
แล้วเราเพิ่งมาดูเธอนึกออกว่าความรู้สึกเป็นยังไงเธอก็จะใช่ไหม เสียวแต่ว่าอร่อยดีนะ
โอ้ my god
ทุกคนดูดิ
เอ้ยเราไม่ได้เวอร์ทุกคนดูดิเห็นไหม อังกอร์
มันสวนตัวใหญ่มากไปเร็ว
เอ้ยอังกอร์
อันก็ เขาเขียนป้ายว่านี่คือเสือโคร่งไซบีเรียน
เอ้ยจริงเหรอปกติเราดูแต่แต่
ไซบีเรียไซบีเรียไซบีเรียนนั่นมันหมา เสือโคร่งไซบีเรียคือเข้าไปจับเสือได้เลย
โอ้
อุ้ย
โหแป๊บนึงทุกคนเราต้องลอดอุโมงค์อ่ะเฮ้ยคือเหมือนเตรียมอ่ะ
ไม่ได้เข้าไป
อุ้ย เห็นไหมครับทุกคน
อุ้ย โอ้แอบน่ากลัวอยู่นะแต่แบบเข้ามาตรงนี้รู้สึกแบบความน่ากลัวมากคือถ้าอะไรเสือหงุดหงิดหรือโกรธเนี่ยนี่ อาหารชิ้น
ชิ้นโปรดเลยอุ้ย
ชิ้นโปรดมาแล้ว
มาแล้วมาหาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอันมาใกล้ด้วย มาเจอเปลี่ยนก่อนนี่นี่อย่างนี้นะมา
นี่มาแล้วนี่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 
โอ้เขามาใกล้แล้ว
ไกลมากมือเราอยู่นี่นะแต่คนนี้ไปนี่แล้ว มันไม่เข้ามา
หนูรู้ว่าพี่เป็นเสือหนูเลยอยากโดนเสือขย้ำ
พี่ไหนอันนี้อันนี้พี่ไหน
นี่ไง พี่อ้วนเนี่ย
อ้วนหมดเลยนะเสือก็อ้วนนะ
เออพี่อ้วนตัวนี้
แต่เสือมากัดคอว้า
อยากเอาเลยกัดเลย
ว สวัสดีครับ <laughs> ทุกคนคือน้องนิ่งมากแบบอ้าวไม่มองเราเลยอ่ะนี่ฮัลโหลเฮ้ยเริ่มมองแล้วทุกคนเห็นไหมเฮ้ยเริ่มมองแล้วสงสัยว่าไอ้นี่ทำอะไรวะ ไอ้นี่มาทำอะไรเรียกกูทำไมโอเคทุกคนครับคือตอนนี้นัดไม่ได้อยู่กับบอสนะครับซึ่งตอนนี้นัดไปซื้อน้ำให้บอสอยู่นะครับคือวันนี้ที่เรามาซาฟารีเวิลด์ใช่ไหมแต่นัดพูดตั้งแต่แรกว่านัดอยากทำตัวให้ตัวเองเป็นเด็กใช่ไหม
เขาก็เลยจะมาทำตัวเป็นเด็กๆเงี้ยเงี้ยเงี้ย
ที่เนี่ยทุกคนคือเด็กเยอะมากและที่บอสเดินผ่านเมื่อกี้คือแบบเด็กวัยรุ่นน่ารักน่ารักคือแบบโอ้โหโคตรเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวถ้าบอสเจอเด็กแบบน่ารักน่ารักที่ไหนบอสจะชมต่อหน้านัดเลยชมแบบน่ารักน่ารักคนนี้แบบเอ้ยอยากได้อยากได้มาเป็นครอบครองอยากได้แฟนใหม่เลยแบบเนี้ยเดี๋ยวเราไปหานัดกันก่อน น่ารักมากอ่ะคือเมนูแต่ละอย่าง
มีม้าลายด้วย
บอสซึ่งเรายังไม่เจอหมาลายเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่เจอเลยอ่ะ
เราเจอที่นี่ก่อนก็ได้อ่ะ
เอาแบบเป็นคัพหรือเป็นโคน
ได้หมด
ถ้าเป็น
ชอบชอบเป็นโคนมากกว่า
ถ้าเป็นโคนนะ
เออ
ใช่เป็นโคนมันแบบอันใหญ่แล้วก็กินจุกกว่า
อะไร มันดูดง่าย เอาถ้าไปครับมันมันก็ดูดได้เลยว่ะดูดไอติมอะไร อะไร
ไม่รู้แต่เธอไม่ใช่
ไม่ใช่อะไร
เธอไม่ได้คิดอย่างนั้นเขารู้นะ
เฮ้ย แป๊บนึงน่ารักมากอ่ะ เฮ้ย น่ารักไปไหน
ตัวไหนน่ารัก
ฮะ
ตัวไหนน่ารัก
ก็ตัวนี้น่ารักอะ ก็ไฟเขาน่ารักที่สุดในโลก
รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วนะ
ได้แล้วครับไอติมร้อยสามสิบบาท
ย้ำราคาจัง
เอา อืม
เป็นไงอร่อยไหม
เย็น อร่อยอร่อย
เย็นนะคืออร่อยไหมอุ้ย
เฮ้ย
สวนสัตว์แต่มีนกข้างบนด้วยนกที่หลุดออกมาหรือเปล่า
ป้าไม่ใช่
ทุกคนมันมีนกจริงนะนี่เห็นไหมทุกคนเห็นปะเต็มเลย
เข้าประตูแห่งสวรรค์
โอ้ ตรงนี้น่าจะแบบปลอดภัยสุด
ปลอดภัยสุด
ตรงอื่นน่ากลัวหน่อยตรงนี้ปลอดภัยสุด
ไม่น้องไม่ทำอะไรไม่กลัวดิ
อ้า เดี๋ยวเจ็บเขาเจ็บอ่ะดิเธอไม่เอาเจ็บอ่ะ
ไม่เห็นเจ็บเลยเนี่ยน่ารักนี่มาแล้ว นี่ทุกคนน้องมาหาแล้ว
น้องแบบต้อนรับดีมากอ่ะ
เอ้ย
โอ้นกกระล็อก โหแบบซ้ายขวามั่วเลยเธอดูดิ
เอ้ยไม่ไม่กินด้วยเขี่ยทิ้งนะเชื่อด้วยอ่ะ
เออแต่บนหัวเลยเหรอ
เออ ไม่ ไม่แปลว่านกไม่ชอบนกจิกหัวแล้ว
เออต้องจิกหัวทุกคน นี่มาหาน้องเต็มเลย
เอานี่ไปด้วยเอานี่ไปด้วย
อันนี้ด้วยอันในมือด้วย เฮ้ย
นี่นะครับมาลายก็มีด้วยทุกคน เฮ้ยมาหาแล้ว
ว้ายว้าย โอ้ทุกคนดิฉันจะไม่ทันให้เลยอ่ะ
มาหาแล้ว เอาป้อนก่อนป้อนก่อน
นี่อุ้ย อ่ะตัวนี้บ้างตัวนู้นบ้างอ่า อุ้ย
เขาไม่อีกเขาไม่อีกมันไม่เป็นไร
เขาอีกเหรอ อ๋อเหรอมันใจดีเหรอ
เออมันจะดี
อ่า น่ารักมากเนาะ
เออ
เดี๋ยวโดนเงาเงาหัว
โหยทุกคนคือตอนนี้เราเดินกันรอบสักพักนึงนะรอบใหญ่แล้วนะคือยังไม่เจอสัตว์แบบทุกตัวเลยอะ
จริงเพราะว่าเรามาช้ามากได้เดินประมาณชั่วโมงเดียวเองมั้งเนี่ย
ใช่เอ้ยแต่เห็นสัตว์เมื่อกี้ก็คุ้มแล้วเนอะเพราะว่าชีวิตจริงเราแบบไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้ไง
อืมอ่ะแต่ว่าบ้านเราก็เหมือนเหมือนซาฟารีโยก็มีหมาสามตัว
แค่หมาเจอที่ไหนก็ได้เอ้ยแต่ชอบสัตว์ตัวไหนสุด
ชอบที่สุดเลยนะ
ใช่
นั่นคือนกนกอ่ะทุกคนเปิดประตูเข้าไปนะก็คือแบบเข้ามาเกาะตามแขนตามหัวตามไหล่ตามอะไรทุกอย่างเลย
เออใช่ถึงว่าทำไมนกมาเกาะบนหัวเขาโอ้โหจับไปอาหารเต็มหัวเลยเอามาโรยตอนไหน
ทำไม อะไรนี่ นัดคิดว่านะกลับไปอ่ะไม่แน่นะอาจจะไปจตุจักรเลย
ไปทำอะไร
ไปซื้อนกเลยเพราะว่า
ไปซื้อนกเลยเหรอ
ใช่อยากให้บ้านมีนกเหมือนที่กรงนั้นมาก
บ้า
<laughs> ถ้ามีก็คือแบบ
ไว้เราต้องเลี้ยงกับหมาของเราตั้งแต่เด็กๆดีไม่งั้นไปโหหมาสไตล์ต้องเลี้ยงด้วยกันตั้งแต่เด็กๆอ่ะเออ
ใช่ อ้าวเหรอถ้าเลี้ยงด้วยกันแต่เด็กจะจะจะชินอยู่ด้วยกันได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม่
ใช
อะไรนักหนาฮะ
อะไร
แล้วเธอล่ะอ่ะไม่ถ้าลองจากยีราฟจะชอบอะไรอีก
ลองจากยีราฟบอกเขาชอบอืมสิงโตเอ้ยเสือเสือ
ชอบอะไร เฮ้ย
สิงโตยังไม่เห็นเลยวันนี้
สิงโตยังไม่เจอสิงโตเลยอ่ะ
เออชอบเสืออ่ะมันใกล้ชิดมากอ่ะ
ใกล้ชิดจริงใช่
เออปกติไม่ได้ใกล้ชิดขนาดนี้อะแล้วมันดูแล้วมันดูดูดูเท่นะเสือ
แล้วเสือ เสือเท่ใช่
ใช่
น่าจะเกิดปีเสือนะก็เลยเท่ตามเสือนี่ไง
เออ
ไม่แต่เสือที่นี่เท่จริงทุกคนคือตัวใหญ่แล้วก็แบบน่าเขาเรียกอะไร คือไม่ดุร้ายเลยตอนแรกอะในความคิดของเราคือเสือต้องดุร้ายต้องมาแบบฮ่าแบบเนี้ยนึกออกไหมแต่นี่ไม่ดุร้ายไม่อะไรเลยแต่นี่ไม่ดุร้ายไม่อะไรเลยมองอะไรนักหนา
ไอ้
แล้วจะมองอะไรนักหนาฮะ
ก็มองเรื่อยเปื่อยทำไมอ่ะ
รู้นะว่ามองอยู่อะฮะ รู้ว่ามองคนนั้นอยู่นะ
มองอะไรจุดมองมีเยอะแยะ
เธอเขาเห็นอยู่นะว่าสายตาเธอมองอะยังจะมาปฏิเสธอยู่ได้
ไม่ยอมเราก็ได้ไม่ยอมเราก็ได้
ไม่ยอมเราก็ได้
น่ารักขนาดนั้นมองไม่ได้ได้ไงฮะ ไปขอเบอร์ดีวะไปขอเบอร์ดีวะไปขอเบอร์ดีวะ
เธอเธอ
โอ้เจ็บโอ้โห
พอสักที
โอ้ย
หยุดสักทีได้ไหมฮะ
เป็นบ้า
กลับบ้านได้แล้วไป
อะไร เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นคนงอนว่ะ วันนี้ไม่ตามนะไม่หาเด็กคนนั้นนะโอเคไม่ตามด้วย ทุกคนได้เราไม่ตามเด็ดขาด ได้เดี๋ยวเราไปขอเบอร์จริงๆเลยอ่ะอ่ะได้ ไม่ตามมาจริงๆอ่ะโอเคไปงอดีกว่า หายไปไหนอ่ะเอ้ย ตัว วันนี้ก่อน <laughs> คืออะไร
จะอะไรนักหนา
แกล้งเฉยๆ เอ้า
แกล้งอะไรเมื่อกี้รู้สึกจริงดูออกอยู่
รู้สึกจริงอะไรรู้สึกจริงก็คงไปขอเบอร์จริงๆแล้วดิ
ก็ไปขอแล้วนี่เมื่อกี้
ขออะไร ไม่ได้ขอไม่ได้ขอแกล้งแกล้งโอ้โหคิดว่าเขาชอบเด็กเหรอฮะ
ไม่ใช่สิ
เอา ก็เขาชอบเด็กอ่ะเพราะเธอเป็นแก่แล้วไงเพราะเธอเป็นแก่แล้วไง
เพราะเธอเป็นแก่แล้วไง
อายุเยอะแล้วเว้ย
น่ะน่ะเอไอก็แก่ตามก็แก่ตามคำก็แก่สี่คำก็แก่ไม่ชอบอ่ะ
เอาอุ้ยเจ็บแล้วหรือว่าไม่จริงฮะดูอายุด้วยเท่าไหร่แล้ว
เพิ่งยี่สิบ
แล้วมันไม่เด็กสำหรับเขาแล้วไงฮะ งั้นเดี๋ยวเขาพาไปที่ที่หนึ่งดีกว่า
One hour later.
เธอมานี่เลย
โอ้ยพาเข้ามาที่ไหนเนี่ย
ถ้าอยากให้เขารักให้เขาหลงไม่ใช่แค่ทำตัวเป็นเด็กแต่อย่างอื่นก็ต้องเด็กตามด้วย
เอา อะไรเด็ก
อะไรเด็กเหรอ
อะ อะไร
นี่ไง ที่เธอมาทำประจำแต่เดี๋ยวนี้ไม่เห็นมาเลยนะ
อ้าวไม่ใช่ไม่มาเธอช่วงนี้คิวเยอะงานแน่นมีเวลามาทำที่ไหนล่ะ
ก็นี่ไงรู้ใจถึงพามาทำ
ถ้าเป็นเรื่องกำจัดขนเนี่ยก็ต้องที่นี่เท่านั้นเลยกังนัมคลินิกนะครับผมคือจริงๆนะครับจะบอกเลยว่าเรื่องขนเนี่ยนัทกับพี่บอสเนี่ยคือดูแลกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะเพราะว่าเราสองคนเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบมากๆเลยคือแบบถ้ามีขนขึ้นหรือแบบอะไรขึ้นเนี่ยมันจะรู้สึกไม่สบายตาแล้วมันก็รู้สึกแบบลุงลังลกลกอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ที่เราไปทำมาเมื่อก่อนอ่ะคือการแว็กมาตลอดเลยเขารู้จักการแว็กมาจากเธอนะ
จริงเหรอ
เอาก็ที่เธอพาเขาไปแว็กไง
อ๋อเออใช่
พอพี่บอสแว็กใช่ไหมนัทก็เออเห็นว่าเออแว็กอ่ะมันก็ช่วยทำให้ขนเราอ่ะมันหายไปก็จริงนะนัทก็เลยไปทำด้วยอ่ะแว็กแว็กมาแว็กไปแว็กมาเกิดอะไรขึ้นทุกคนให้ดูขานัทนี่
ตรงนี้เห็นไหมเห็นปะนี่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 ใช่ปะ
เวลาเราแว็กใช่ไหมทุกคนพอแว็กปุ๊บเนี่ยขนที่เกิดขึ้นมาใหม่อ่ะบางทีอ่ะไม่ไม่ออกจากเนื้อมาเนาะมันก็เลยเป็นคุดอยู่ในเนื้อพอมันเป็นคุดในเนื้อเนี่ยทำให้ผิวของเราอ่ะมันดำ <laughs> มันเหมือนสิวอ่ะใช่ไหมพอมันเป็นสิวปุ๊บมันก็เลยดำพอดำปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้ขาเนี่ยลายไปหมดเลยแว็กเสร็จปุ๊บขนหายจริงแต่พอหายนะแป๊บแป๊บหนึ่งเนี่ยขึ้นมาแบบดกมากโอ้โหอลังการกว่าเดิม
อ่า ครับ
<laughs> แล้วก็นัทเนี่ยได้มารู้จักกับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับนั่นก็คือการเลเซอร์ขนขานะครับจากพี่ๆอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยจากอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆหรือเพื่อนๆนัทเลยใกล้ตัวมันไปเลเซอร์ขนหนวดมาคือนัทนัทเห็นเลยตอนแรกอ่ะมันเป็นผู้หญิงนะ <laughs> แต่พอเลเซอร์เนี่ยจากตอนแรกหนวดแบบเหมือนผู้ชายเลยกลายเป็นแบบไม่ขึ้นเออเพราะฉะนั้นมันเลยทำให้นัทแบบเอ้ยเข้าสู่วงการเลเซอร์บ้างดีกว่าไหมแล้วนัทก็เริ่มเลยการเลเซอร์ขนขาเริ่มขนแขนจักแร้หนวดทำหมดเลย
อ่า จริง ทั้งหมดร่างกาย
ทำทั้งตัวจริงๆ
แล้วตรงไหนยังไม่ทำบ้าง เดี๋ยวพาทำแน่นอน ไม่ต้องห่วง
แต่วันนี้จะมาบอกกับทุกคนก่อนนะครับสิ่งที่นัททำเป็นประจำและทำมาอย่างต่อเนื่องเลยนั่นก็คือนี่ขนขาก่อนเลยเราก็แบบเป็นผู้ชายใช่ไหมทุกคนฮอร์โมนผู้ชายมันเยอะทำให้เส้นขนมันขึ้นหนาขึ้นดกอะไรอย่างเงี้ยและเราแบบอ่ะก็ไม่ชอบใช่ไหมพอไม่ชอบเราก็เลยอยากกำจัดให้มันสิ้นซากเลยต้องเปลี่ยนจากการแว็กมาเป็นเลเซอร์โดยที่การเลเซอร์นะทุกคนนัททำรอบนี้เนี่ยน่าจะเป็นรอบที่ห้าแล้วครับแล้วรอบที่ห้าเนี่ยทุกคนมาดูเส้นขนอีกรอบหนึ่งเป็นเส้นที่บางลงแล้วก็เล็กลงมากถ้ามีรูปเมื่อก่อนนะหูแบบเนี่ยนะบางจุดก็แทบไม่ขึ้นแล้วเห็นไหมที่นี่เนี่ยเขาใช้เครื่องแบบเธอจำได้ไหมเครื่องของเขาอ่ะ
จำได้ดิมาทำทุกครั้ง
โอ้โห เออ <laughs> เครื่องของเขานะครับคือเครื่อง Long Pulse เอ็น ดี แยก นะครับผมซึ่งเป็นเครื่องที่ลงลึกไปถึงรากขนเลยนะครับเวลาขนที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยจะเส้นเล็กลงเส้นบางลงและก็แทบไม่ขึ้นอีกเลยนำเข้าจากต่างประเทศมามูลค่า <gasps> แพงมาก
โอ้โห สองถึงสามล้านได้อะ
จุกมากราคาเนี่ยคือใครไม่สามารถซื้อติดบ้านได้แน่นอน <laughs> คือมันราคาสูงมากแต่ที่นี่กังนัมคลินิกนะครับจับต้องได้ไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่หรือใครก็ตามทำงานอะไรมาก็ตามสามารถมาเลเซอร์ขนได้ที่นี่เลยโดยที่ราคาไม่แพงนะครับแบบทุกคนทำได้แน่นอน ตอนที่นัดเริ่มทำขนขาเนี่ยตอนครั้งแรกเลยนะบอกแบบจากใจจริงๆเลย <laughs> คือครั้งแรกอ่ะค่อนข้างมีความรู้สึกเจ็บมากพอสมควรเลยเจ็บเพราะว่าขนของเราอ่ะมันเป็นขนเส้นใหญ่มากมากแบบมากมากๆเลยพอหลังจากนั้นเนี่ยไปครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยจะเริ่มไม่เจ็บแล้วจะเริ่มชินมากรู้สึกแบบเฮ้ยมันก็ feel feel สบายสบายเลยนี่ทุกคนตอนนี้นะครับมันก็กำลังทำเลเซอร์อยู่แต่ว่าแบบชิลมากเพราะว่าครั้งนี้ครั้งที่ห้าเนี่ยมันแบบแทบจะไม่รู้สึกแล้วมันเป็นลมเย็นๆให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากกว่ารู้สึกแบบไม่เจ็บเลยด้วยซ้ำนี่คือผลลัพธ์ของการทำห้าครั้งทุกคนมันเลยทำให้รู้สึกแบบมันดีมาก เชื่อได้เลยว่าหลายๆคนที่ดูนัดมาถึงตอนนี้เนี่ยคงอยากจะทำเหมือนนัดบ้างแล้วแน่ๆเลยใช่ไหมเพราะว่าของดีเนี่ยไม่ต้องพูดเยอะ
แต่เห็นพูดทางคลิป
<laughs> พูดตะกี้อะไรว่าเมื่อกี้ที่พูดมาตลอดอะคืออธิบายให้ฟังถ้าไม่อธิบายก็จะไม่เข้าใจไงใครนะครับที่อยากจะมาทดลองเลเซอร์นะครับผมตอนนี้ที่กังนัมคลินิกก็มีให้เราทดลองได้ด้วยนะครับเพียงแค่ add ไลน์ แอดกังนัมคลินิกนะครับผมก็จะได้รับเลเซอร์รักแร้นะครับฟรีมูลค่าหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทเลยในกรุงเทพเนี่ยเขามีครบทุกสาขาเลยไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลกับเดอะมอลล์เนี่ยคือมีครบเลยนะครับผมส่วนต่างจังหวัดเนี่ยก็มีที่เซ็นทรัลพัทยาเซ็นทรัลอุดรแล้วก็เดอะมอลล์โคราชด้วยโอ้โหเรียกได้ว่าครอบคลุมทุกพื้นที่เลย เป็นไงพอใจหรือยัง
พอใจที่สุดเลยครับเหมือนได้แฟนเด็กอีกครั้งหนึ่ง
แต่เด็กแค่ขานะอย่างอื่นยังไม่เด็ก
จะอยู่ตรงไหนเอ่ย
ตรงนี้ <laughs> ก็เกือบเด็กหมดแล้วเหลือแค่เล็มๆ <laughs> ผมผม
อ๋อ
เนี่ยไม่เห็นนะผมยังยาวอยู่แต่ว่าตอนเนี้ยนี่ท้องเขาร้องแล้วเนี่ย
ไม่เห็นร้องเลยไม่เห็นได้ยินเลย
ท้องว่าอะไรเอาเรามาได้ยินถึงนั้น <laughs> เขาได้ยินมันร้องดังมาก โอ้โหตัวใหญ่มากเนาะ
จริงเพราะเราคิดว่าเราต้องไปหาอย่างอื่นกินอีก
เดี๋ยวกินอย่างอื่นอีก
เออเอาแค่นี้ก่อน
อ่า
อ่า
แซ่บมาก
โอ้โห
เนื้อเปื่อยเลยซดน้ำหน่อยซดน้ำหน่อย
ไม่คือบอกเลยว่าที่เนี่ยคือเราผ่านมาหลายรอบแล้วเราไม่มีโอกาสได้กินเลยอะ
เออจริงเพราะคนเยอะมาก
คนเยอะมากจริงๆ
ไม่ใช่แค่ที่นี่คนเยอะนะตลาดจ๊อดแฟร์เป็นตลาดที่คนแบบแน่นมากทั้งชาวไทยชาวจีนชาวเวียดอะไรมีหมดเลยเนาะ อืม เผ็ดเผ็ดเผ็ด เอาเลย
เผ็ดไหมวะ
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดหรอคือบอยชอบกินเผ็ดอยู่แล้วไง
อ่าใช่
บอยคิดว่าไม่น่าเผ็ดเท่าไหร่หรอก
แน่นอน
อร่อย
มาแล้วของเธอเป็นคำข้างหลังพอดีเลยนี่
อร่อย
เห็นว่าคันเล้งแซ่บพอดี
ไม่เมื่อกี้เห็นเธอแท้กระดูกหรอแต่แท้มาก
เอาแท้บ้างแท้บ้างแท้แล้วมันฟินนะลองแบบดมดูดิ มันแบบได้กินเนื้อได้กินกระดูกเนี่ย เห็นปะ
แต่ไม่มีใครแท้เลยอ่ะ
ถ้าเขาเห็นเราแท้เขาก็แท้ตาม
Baby girl, you're so fine. I can't get you off my mind. Ooh girl, nah nah. Ooh girl, nah nah. Baby girl, don't need to flex.
เฮ้ยได้ถึงตลอดเวลาเลยอ่ะ
เวอร์กินอะไร
อืม
เนี่ย
ไม่ต้องเคี้ยวเลย
ไม่เลยปากแล้ว
ก็สำหรับวันนี้นะครับที่เราไปเที่ยวมาแล้วก็ไปเลเซอร์ขนไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เรียกได้ว่าทั้งวันนี้คือแบบเหนื่อยมาก
ใช่ เหนื่อยมากจริงๆ
เหนื่อยแต่ก็รู้สึกสนุกเนาะใครนะครับที่อยากจะทำเลเซอร์รักแร้ฟรีนะครับผมก็เข้าไปเลยที่แอดกังนัมคลินิกนะครับผมเพียงแค่เป็นลูกค้าใหม่นะครับก็ได้รับทำฟรีไปเลยของดีมีจำนวนจำกัดนะครับต้องรีบเข้าไปเลยนะครับผม
แอดกังน้ำคลินิกนะครับผม บ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบาย